Mission Podcast Beyond to Success.
นะคะมาแบ่งปันนะคะในหัวข้อระบบสู่ความสำเร็จโดยคุณปารมีผู้หลงนะคะค่ะนะคะเรามารู้ว่าระบบคืออะไรเวลาที่เราทำธุรกิจเนี่ยแฟรนไชส์เนี่ยเราฟังมาธุรกิจแฟรนไชส์ก็คือธุรกิจที่ขายระบบนะคะสมมติว่านะคะในอาซออาซิมอยากมีร้านเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ จากร้านโชห่วยมาเป็นเซเว่นเลยแต่ถ้าไม่รู้เรื่องเลยมาก็ไม่สามารถเปิดได้ใช่ไหมคะแต่ถ้าอาซออาซิมเนี่ยมีระบบไปเรียนกับเซเว่นปุ๊บนะคะเซเว่นเนี่ยจะสอน manage การจัดการระบบในร้านโชห่วยให้อาซออาซิมจะเป็นใครมาจากไหนเราก็สามารถเปิดเซเว่นได้สมมติว่าเราทำธุรกิจอื่นมาแต่เราอยากจะเป็นเจ้าของ KFC นะคะเราไปเรียนระบบการทอดไก่จาก KFC ถามว่าทำเป็นเลยไหมคะทำเป็นเลยค่ะเพราะมันมีระบบเพราะฉะนั้น ระบบก็คือขั้นตอนการทำงานที่ชัดเจนทำให้คนที่มาเรียนรู้นำไปใช้แล้วได้ผลตามที่ต้องการนี่คือเรื่องของระบบค่ะในการทำธุรกิจเครือข่ายซึ่งเป็นแก่นของมันก็คือทำยังไงก็ได้แทนที่จะมีติ๊กเดียวนะคะเหมือนวันนี้เราจะไปทำงานที่บริษัท เรามีติ๊กเดียวเราก็ได้เงินเดือนแบบติ๊กเดียวแต่ถ้าเราทำธุรกิจเครือข่ายมันมีติ๊กที่1ติ๊กที่2ติ๊กที่3ติ๊กที่4ติ๊กที่5ติ๊กที่6ต่อไป แต่ถามว่าทุกคนเนี่ยมี background ต่างกันไหมก็มี background ก็มีการต่างกันค่ะ แต่ทำอย่างไรให้ทำเป็นเหมือนกันล่ะมันก็คือเราก็ต้องมีการใช้ระบบเป็นตัวถ่ายทอดในการใช้ติ๊ก 1สามารถมีติ๊ก 2ติ๊ก2และสามารถ Copy ได้หรือการคนนิ่งนะคะการทำธุรกิจเครือข่ายก็เป็นธุรกิจแฟรนไชส์ในเรื่องของการสร้างคนถ้า B1 SBP แสดงว่าเราเนี่ยมี1สาขาแต่ถ้าเรามี2 SBA หมายความว่ามี2สาขาเพราะฉะนั้น มันก็ต้องใช้ระบบในการทำยกตัวอย่างค่ะถ้าท่านมีลูกกับการที่ท่านสอนเองและสอนที่โรงเรียนท่านคิดว่าท่านจะสอนแบบไหนดีกว่ากันคะเราก็ต้องตอบว่าส่งเข้าโรงเรียนนะคะอยู่ที่บ้านท่านมีวิชาพละให้ลูกไหมสมมติว่าจะเล่นชักเกยอร์และต้องการหาใครมาเล่นกับลูกเนี่ยเพราะฉะนั้น มันไม่มีระบบการจัดการที่ชัดเจน เราก็ต้องส่งลูกเข้าเรียนในโรงเรียนที่มีระบบอย่างชัดเจนค่ะ ดังนั้นการใช้ระบบก็เหมือนกับตัวเรา ซึ่งเป็นเสมือนมาตรวัดที่ฟังอยู่ตลอดเวลา บางวันก็ดี บางวันก็ร้าย บางวันก็งง บางวันก็พูดไม่รู้เรื่อง ถ้าท่านใช้ใน ตัวท่านสอนอย่างเดียว แต่ไม่มีในการทำ pattern คนใหม่ๆก็มีการงงนะคะ พูดกัน10คนแต่ไม่ตรงกันหรอก เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีระบบต่อไปว่าด้วยเรื่องของ System ก็คือระบบคือกระบวนการหรือขั้นตอนการที่ทำงานที่ชัดเจนทำให้ได้มีผลลัพธ์ที่ต้องการนะคะ เรามาดูวัตถุประสงค์ของระบบคืออะไรนะ เมื่อให้ทุกคนสามารถทำได้และสำเร็จได้ทุกคน มันไม่ใช่นะคะ แค่ทำได้อย่างเดียว แต่เราจะได้ผลลัพธ์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในการสร้างทีมงาน ท่านทำเยอะก็จริง แต่เราก็มุ่งเน้นในเรื่องผลลัพธ์ด้วย เพราะฉะนั้นระบบเนี่ยมันสามารถให้ทุกคนทำได้และสำเร็จได้ด้วยที่ในการทำธุรกิจนี้ แก่นของระบบก็เหมือนการที่เราได้น้ำมาเยอะๆ ท่านก็เอาน้ำนั้นเนี่ยลงสู่ท่อ ระบบเป็นเสมือนท่อ เพราะฉะนั้นการที่จะมีทีมงานลงสู่ท่อกระบวนการที่จะลงทำงานได้ ท่านก็ต้องเป็นต้นแบบของการพูดง่ายๆ พูดซ้ำๆ พูดทุกวัน พูดเรื่องเดิมๆนะคะ ท่านต้องมีการทำยังไง ท่านต้องมีการ list รายชื่อ สอน10ครั้ง downline สามารถ Copy ได้เวลาเราเชียร์เรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเซรั่มนะคะ เพื่อผิวกระจ่างใส เราจะพูดกันยังไง เพราะฉะนั้นนะคะ ท่านเนี่ยต้องมี word หรือว่า key wording ที่จะสอนให้เขาพูดนะคะ แล้วก็แนะนำนะคะ มันก็สามารถ copy ท่านได้ 100% ค่ะ อย่างคร่าวๆนะคะ เพราะฉะนั้นระบบก็มี2ส่วนด้วยกัน ก็คือระบบดูดและก็ระบบหลัก ระบบดูดและระบบหลักเป็นยังไงกันคะ ระบบดูดก็จะมีเป็น3ส่วน อันที่1ก็คือระบบอบรม 2 ระบบอุปกรณ์ 3 ระบบผลิตภัณฑ์ ระบบดูดเนี่ยใช้กับคนใหม่ๆที่เข้ามา ถ้าถามว่าเข้าห้องอบรมเนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอบรม ก็จะพูดเรื่องคนใหม่ ธุรกิจนี้ง่ายมาก และใช้สินค้า ทำยังไงใช้สินค้า เรียนรู้แล้วออกไปชวนคน ผลิตภัณฑ์ดีมากๆนะคะ บริษัทสุดยอดมากๆ หรืองานนะคะ ซึ่งเป็นงานเกตก็พูดกับคนใหม่นะคะ ซึ่งธุรกิจนี้นะคะ ที่ทำมาเนี่ยนะคะ ผมเนี่ยยกตัวอย่างนะผมนี่ไม่เคยคิดที่ทำเลยแต่ผมก็สามารถทำได้นะคะซึ่งเป็นนี้นะคะเป็นการดูดคนใหม่เข้ามาเพราะฉะนั้นการดูดเป็นการมุ่งดูดคน เข้ามา 100% ไม่ว่าจะเป็นคนรวยคนจนคนสวยคนไม่สวยเราเนี่ยสามารถดูดได้หมดเลยค่ะซึ่งนะคะอุปกรณ์เนี่ยที่สามารถเป็นแรงดูดได้มีอะไรบ้างก็คือหนังสือ Step One นะคะเปิดใจได้ไหม CD ต่างๆนะคะเปิดใจนะคะเพื่อให้เขารู้เกี่ยวกับนะคะ Unilever บางคนบางท่านนะคะ ต่างจังหวัดนะคะก็นะคะเป็นการยากนะคะก็เราก็สามารถเช็คโทรไปนะคะเช็คฟอร์มชวนใช้เขาก็อาจฝากชื่อนะคะแต่ถ้าชวนทำธุรกิจนะคะก็เราก็ส่งหนังสือ CD นะคะอย่างเดียวก็พอนะคะเรื่องอันใดอันหนึ่งแต่ถ้าเป็นพนักงานประจำเนี่ยอาจจะส่ง CD นะคะให้ฟังนะคะถ้าไม่รู้ธุรกิจเครือข่ายมาก่อนเราก็ส่ง BIZ ก็ได้นะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ค่ะขออภัยค่ะแต่ถ้าคนทำนะคะมาฟังนะคะเกี่ยวกับ Unilever แต่ถ้าคนชอบอ่านหนังสือมากๆเราก็ส่ง Step One นะคะซึ่งสามารถเปิดใจได้ดีเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นนะคะการลงทุนนะคะตรงนี้นะคะแค่30บาทนะคะในการโทรศัพท์หรือว่าเช็คฟอร์มนะคะดีกว่าเราเนี่ยไปนั่งรถทัวร์หรือว่านะคะไปต้องเดินทางนะคะเป็นระยะทางหลายๆกิโลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือเป็นการส่งแบบนี้ให้เขาเปิดใจแล้วก็เรียกว่าการดูดค่ะต่อมานะคะเรามาดูเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะคะถ้าเป็นผลิตภัณฑ์เราก็จะต้อง แนะนำนะคะตัวที่เป็นท็อป 10 ในการดึงดูดเช่นท่านเอาตัวยกกระชับนะคะไปดึงดูดนะคะให้กับ ผู้มุ่งหวังนะคะกันแดดนะคะไปโชว์นะคะเพราะฉะนั้นนะคะระบบดูดนะซึ่งเป็นการเปิดใจให้มานะคะอาจจะติดบ้างไม่ติดบ้างนะคะแล้วก็นะคะเข้าระบบหลักในเรื่องของอะไรคะการอบรมซึ่งเป็น power step นะคะไม่ว่าจะเป็น cost product นะคะซึ่งเขาให้เข้าใจในเรื่องธุรกิจผลิตภัณฑ์แผนเพราะความรู้นะคะมันเป็นเรื่อง ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญนะคะแล้วก็อุปกรณ์นะคะเป็นระบบในการ ช่วยในส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็แฟ้มนะคะ เราต้องมีแฟ้มนะคะที่จะสอนอะไรสอน downline นะคะในการส่งต่อไม่ว่าจะเป็น before after ของตัวเขาเองนะคะหรือหนังสือ Step 2 นะคะ CD Product เพราะฉะนั้นในเรื่องของอุปกรณ์คุณก็ควรใช้ก่อนที่จะนำไปใช้กับคนอื่นเพราะฉะนั้นถ้าท่านฟังแล้วนะคะท่านจะได้รู้ว่าท่านเนี่ยจะเชียร์เนี่ยได้ยังไงนะคะได้ยังไง ค่ะสุดท้ายนะคะ เมื่อเราพัฒนาเขาแล้วนะคะ ที่ใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ 100% ไม่ใช่ว่าซื้อหมดทุกอย่างทุกชิ้นนะคะใน shelf นะคะ 100% ในที่นี้คือถ้าเขาใช้หน้านะคะให้เขาใช้ผมต่อ แต่ถ้าเขาใช้ ผมเราก็เชียร์ให้เขาเนี่ยใช้ผิว แต่ถ้าให้เขาใช้ผิวอยู่แล้วก็เชียร์ให้เขา ใช้อาหารเสริม ถ้าเขาใช้อาหารเสริมอยู่แล้วก็เชียร์ให้เขาใช้ผลิตภัณฑ์ในบ้านนะคะ ใช้ 100% ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้า downline เราใช้ 100% แล้วเขาจะเปลี่ยนแปลงแบบ 100% ก็คือการเปลี่ยนแปลงแบบเยอะมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็ต้องมั่นใจในเรื่องของ Product มากๆค่ะ และที่สำคัญนะคะในการสร้างทีมงานนะคะ เพื่อเข้าสู่ระบบหลักใช้ในระบบการเชียร์ให้ครบ ถ้าคนคนหนึ่งเชียร์นะคะเบ็ดเสร็จแล้วครบเครื่องก็คือ สำหรับในการเชียร์ downline นะคะ ซึ่งเป็นจุดแข็งของระบบแต่ละส่วนเนี่ยว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้เป็นส่วนของการดูดในเรื่องของระบบหลักในการพัฒนาคน แต่ ระบบอุปกรณ์ อบรมระบบผลิตภัณฑ์นะคะ ซึ่งเป็นดึงดูดนะคะ แต่ระบบที่สำคัญนะคะ ก็จะต้องมีอะไรคะ ห้องอบรมที่มาช่วยในเรื่องของการสร้างบรรยากาศ บรรยากาศสร้างคน คนสร้างบรรยากาศนะ การที่เรามีเรื่องการทำเทรนนิ่ง มันช่วยให้คนเนี่ยทำยังไงมีการ คึกคักในการทำงานนะคะ ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ ค่ะ แล้วก็นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ต้องมีการอบรมนะคะ เพื่อเป็นการทำงานที่ให้เกิดในเชิงรุก แล้วก็เป็นรุกยังไง รุกแบบชาญฉลาด ถ้าท่านต้องมีอะไรคะ ต้องมี center ในการทำงาน และต้องมีการนะคะ house meeting นะคะ center ไม่ว่าจะเป็น shop นะคะ แต่ก็ในการทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ 2-3 คนนะคะ ในการ meeting นะคะ เพื่อใช้ในการสอนงาน เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งนี้เป็นการสะท้อนให้มาถึงเราเนี่ยต้องมีอุปกรณ์ในการ สื่อสารกับ downline ในการคุยในการ SCB แล้วก็มี center นะคะ เมื่อทำแล้วนะคะ เราก็ต้องมีการ list รายชื่อนะคะ list รายชื่อ downline นะคะ downline 2-3 คนเนี้ยมานั่งคุยกัน list รายชื่อได้พอแล้ว แล้วก็ได้ จาก3เนี่ยเป็น6ท่านนะคะ ก็สอนได้นะคะ 5 ขั้นตอนนะคะ ในเรื่องของ 5 ขั้นตอนในการทำงานนะคะ ในแรกๆนะคะ ในการธุรกิจอาจจะมีนะคะ ช่วงแรกๆอาจจะมี upline หรือว่าโค้ชช่วยในการสอนงานนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ตัวท่านนะคะ เราต้องมีความพยายามความรู้เข้าระบบนะคะ อัพทำยังไงนะคะ ให้รู้สึกว่าเนี่ย Downline เนี่ยรู้สึกว่าเราเนี่ยสามารถพึ่งพาได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะ เรานะคะถ้าไม่แม่นเราต้องเรียนรู้เข้าอบรมให้มีความแม่นยำในการสร้าง ทีมงานนะคะคุยนะคะและสามารถตอบข้อคำถามได้แล้วก็สร้างบรรยากาศในกลุ่มนะคะชวนคนนะคะ list คน list รายชื่อให้เยอะๆนะคะเพื่อให้เข้ามาในธุรกิจนะคะและก็ ดูแล ในส่วนของนะคะทีมงานค่ะวันนี้ก็ขอจบการแบ่งปันเพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ